โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแต่อยู่ผมในรายการ โอเคนะฮะ กับเกม Super Dark Deception นะครับผม ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ต่อจากเมื่อกี้เลยที่ผมไปตบวิงมานะฮะ <laughs> มา เราจะไปอ่า continue กันต่อไปดีกว่านะครับ ต่อเนื่องต่อเนื่อง let's go มันต้องกดปุ่ม F อะรู้สึกไม่ชินเลย อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าเหลือชิ้นส่วนแหวนอีก แปด ชิ้นนะครับ นายพร้อมจะเจอฝันร้ายอีกครั้งหรือยังไอประมาณนี้ ผมจำได้ ไปเข้าภารกิจกันเลย ตรงนี้ผมแปลไปแล้วนะครับ เมื่อ part ที่แล้ว ก็ย้อนกลับไปดูกันได้ มันก็จะบอกแค่ว่าต้องมีพลังที่วิ่งเร็วเหนือมนุษย์ถึงจะชนกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับ อ่า แล้วนางก็จะช่วยเราอะไรทำนองนี้ โอเค ผมไม่ค่อยกดย่องในเกมนี้เท่าไหร่อ่ะ โอเคครับ อัปเกรด booster ไป บางทีมันก็ใช้แบบว่า พูดยังไงดีครับ ลูกเลื่อนไม่ได้ ต้องเอาเมาส์ไปชี้ ผมไม่เข้าใจจริงๆ เนี่ย มันต้องเอาเมาส์มากด เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> มาฮะ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ โอเค เปิดพลังขึ้นมาครับ แล้วก็ let's go Elementary Evil แหม ขั้นแรกของความชั่วร้าย
Your school day?
นายเคยคิดถึงช่วงตอนที่นายกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนไหม
The last
นายรู้ไหม ช่วงที่นายอยู่ที่เนี่ย อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายที่นายเป็นคนดีก็ได้นะ ประมาณแบบว่าช่วงเด็กมันเป็นวัยใสอะครับ เออ ตอนที่อยู่โรงเรียน ตอนนั้นช่วงนั้นนายอาจจะยังเป็นคนดีอยู่ ซึ่งตัวเอกก็ทำชั่วอะไรก็ไม่รู้ เกมยังไม่เฉลยนะครับ
Ooh, a new friend!
อู้ ว่าไงเพื่อนใหม่
So excited!
ฉันว่าตื่นเต้นจังเลย อ้ายเจ็บคอ ยินดีต้อนรับนะ
I heard we might be getting
ฉันได้ข่าวมาว่าเราอาจจะได้มีเด็กใหม่เข้ามาที่นี่อ่ะ
here soon. So I put together this little welcoming party for you.
ฉันก็เลยจัดปาร์ตี้ไว้ รอต้อนรับนายเลยนะ อ๋อ ขอบคุณ
It's really nice to have someone new to play with.
<laughs> มันดีมากเลยนะ ในที่สุดก็มีเพื่อนใหม่มาเล่นด้วยกันสักที
Don't tell the others.
อย่าบอกคนอื่นล่ะ
Pretty boring lately.
ช่วงนี้ฉัน โคตรเบื่อเลย เบื่อก็เลยอยากจะหาอะไรทำสินะ
<laughs> You'll spice things up around here, won't you?
<laughs> แต่ตอนนี้นายก็อยู่ที่นี่แล้ว นายน่าจะสร้างสีสันอะไรได้ว่าไหม อ้าว
You can share everything.
<laughs> และเราก็สามารถแบ่งปันทุกเรื่องให้กันได้นะ
All your
ทั้งความลับของเธอทั้งความผิดพลาดของ
all your mistakes,
เธอ
all your pain.
และก็ทั้งความเจ็บปวดของเธอด้วย อ้าว คือเป็นจังสั้นอะ <laughs> แบ่งปันได้ทุก อย่างจริง
That's what best friends are for.
เพื่อนที่จริงใจควรจะทำแบบนี้กันใช่ไหมล่ะ อ้าว <laughs> เสียงออด เอ้ย เสียงกิ่ง
Looks like school is back in session.
ดูเหมือนว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะ ก็คือให้กูสตาร์ทเลยสิ
You're not.
พร้อมหรือยัง ฉันจะไปหาแล้วนะ อ้าวโห เล่นไว้จับวันนี้ ตรงหน้ามีบอกตำแหน่งนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ใช้แล้วกัน เฮ้ย มันกระพริบ อ้าว ไม่ทัน บ่งบอกว่าเรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ มา ได้ soul charge มา ยี่สิบละ มันมีปิดประตูด้วยเฮ้ยได้ยินเสียงวาร์ป ได้ยินเสียงวาร์ปรู้สึกไม่ดี บอกตำแหน่งหน่อยสิ อยู่ไหนโอ้โหใกล้มาก surround เจ็ดจุดหนึ่ง <laughs> รับ stun ไปกินก่อน โอเคครับ แม่ตัวนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ตัวต่อไปนี่สิทำผมคิดหนัก <laughs> เราอาจจะได้พับโปรเจกต์กันเลยถ้าเจอตัวต่อไปเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นถ้าเป็นแต่ก่อนนะอาจจะใช่ <laughs> แต่ก่อนมันคือแบบว่าถ้าเราตายครบสามรอบนะครับท่านผู้ชม มันจะให้เรามาเริ่มใหม่ตั้งแต่แบบว่าหนึ่งเลยนะคือแบบว่าถ้าคุณแบบว่าเหลือให้เก็บอีกเจ็ดสิบอันมันจะให้เราไปเริ่มใหม่แบบว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเลยอะซึ่งแม่งโคตร bullshit นะฮะ <laughs> ผมจำได้ตอนเล่นช่วงแรกๆคือแบบเกมนี้มันนรกสำหรับผมมาก แม่ แทบจะร้องไห้ <laughs> โอเคครับเก็บตรงนี้ได้อยู่ โอเค โอ้มันเสียงมันวาร์ปมาใกล้วะเตรียมตัววิ่งเลย ด้านนอกมีให้เก็บฮะ
There it is. The ring altar will always be found at the heart of each nightmare.
นั่นไง ชิ้นส่วน แหวนอยู่บนแท่น บูชา แล้ว ปกติพวกมันจะอยู่ใจกลางของสถานที่แห่งความฝันร้ายเสมอง่ายๆสั้นๆนะครับว่านี่เหมือนจะเป็นฝันร้ายของพระเอกแล้วมันก็อยู่ตรงกลางแมปอะไรทำนองนี้และตอนนี้ผมก็จะโดนสวบในไม่ช้า อ่า แต่ดีอะ skill วิ่งเราโหดมาก <laughs> โอ้ยเหนือฟ้ายังมีฟ้ามันวิ่งโคตรไวเลย <laughs> นี่ขนาดผมวิ่งมาก่อนนะเนี่ย โอ้ยพามันวนพามันวนว้ายเจอกันอีกแล้ว โอ้โหหัวมาแต่ไกลเลย ไปวะจ้า เธอขี้โกงอ่ะโอ้โห ไม่โกงลงได้ไงอ่ะเธอวิ่งโคตรไว ตัดเว็บบ้างนะน้องไปละ ฉันเจอนายแล้วเชี่ยมันวับอ่าฉันไม่ได้ไปทางนั้นเสียใจด้วยลูก Let's go ไปครับโอ้โหหัวเราะได้บ้าคลั่งมากลูก แม่ ไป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 พาวนอยู่ตรงนี้แหละไม่พาไปไหนแล้ว <laughs> มายังไงยังไงจะครบแล้วนะอุ้ยอุ้ยใกล้ใกล้ระดับ surround ใกล้ระดับ surround ฮะ ไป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  ได้วะ
All of the shards here.
ชิ้นส่วนผลึกวิญญาณที่เก็บได้ที่นี่เป็นแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นมันมีกำแพง กั้นอีกฝั่งของ
The ring barrier is still active.
โรงเรียนเอาไว้อีกครึ่ง หนึ่งต้องอยู่ที่นั่นแน่
There must be more on another part of the school.
เร็วเข้า นี่ไปอีกฝั่ง
Hurry and find the next zone.
หนึ่งของโรงเรียนเร็วๆโอ้โหอย่าเร่งเบียดเธอขี้โกงอ่ะไอ้เหี้ยกูทางตัน โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้มัวแต่อ่านซับนะฮะไม่มองแค่แมปตรงมือถือ <laughs> เพื่อนไม่มีเพื่อนอีกแล้วนะจุดจุดนี้กูจะไป โอเคยังเก็บไม่ได้นะครับต้องไปเก็บอีกครึ่งหนึ่งที่เบียดบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งจะอยู่อีกฝั่งของโรงเรียนนะครับอ้าวหน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย โอ้โห ขอบคุณมาก หัวได้อร่อยมากเพื่อน
Aw, you
โอ้ย เธอเอาเพื่อนของฉันไปหมดเลยอะ เอา เอาไปตอนไหน
It's been a while since I got to play with anyone this
แม่แต่ก็นานมาแล้วนะที่ฉันไม่ได้เล่นกับใครได้นานขนาดเนี้ย อ้าวเล่นกับเฮาเอลบวน
Can't play around with you anymore.
แต่ตอนนี้ฉันคงเล่นแบบธรรมดากับนายไม่ได้แล้วล่ะ เพราะตอนนี้
I'll show you what I can real.
มันถึงเวลาที่ฉันจะเอาจริงละ <laughs> เจ็บคอชิบหายเลย <laughs> แล้วประเด็นคือแรกๆมันมีแต่ตัวละครผู้หญิงด้วยไง ไปครับ อดทนกันต่อไป ให้ฉันทำกับนายเหมือนพวกที่เคยมาที่นี้ก่อนไหม พร้อมไหม ฉันกำลังจะไปแล้วนะ ไปพวกที่มาก่อนหน้านี้โดนทำอะไรหนอ ไม่มั่นใจนะครับ นางบอกว่าจะให้ทำเหมือนกับคนที่เคยมาที่นี่ไหม แหม อ้าว นี่ไง สร้างสรรค์จริงๆเลย คนที่เคยเป็นเหยื่อของเธอกลายเป็นตุ๊กตาอยู่ที่โรงเรียนนี่ไปแล้ว หลุมศพที่ไม่มีป้ายชื่อน่าจะเป็นของนายนะ อ้าว เบียดมันคือพูดอย่างสั้นว่ะ ทำนองว่าแบบว่าหลุมศพที่ไม่มีป้ายชื่อที่นี่ก็น่าจะเป็นหลุมเราแหละครับ <laughs> อะไรทำนองนี้ ว้าย ใกล้เกิน ใกล้เกินลูก ใกล้เกิน ใกล้เกิน วาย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  โอ้โห แล้วคือนางหัวหัวแบบหัวแซบมากนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห warp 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 โอ้ my god มีเปิด warp จังเลย <laughs> โอ้โห วิ่งโคตรไว เกินไป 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 ปิดประตูอัดหน้าฮะ โอ้โห นี่ขนาดปิดประตูอัดหน้านะเนี่ย โอ้ ไม่รอดจนได้กู <laughs> ฉันไม่เคยหัวเราะหนักขนาดนี้มาตั้งแต่เด็กเลยนะ รู้ไหม โอ้โห เห็นความทุกข์ของกูเป็นเรื่องสนุก ชอบจริงๆ ชอบจริงๆเวียด ชอบมาก แม่ ร้ายกาจ อุ้ย อุ้ย แต่ว่าตอนนี้ไอ้ตัวด้านหลังเราร้ายกาจกว่าเว้ย โอ้ อย่างนี้ไม่โกงเหรอเนี่ย warp มาด้านหน้าเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ไปครับ แปดสิบกว่าอัน พยายามไม่ตาย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย warp ออกมาจากนอก map เลยเหรอ เกินไป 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 เฮ้ย ใกล้มากอะไอ้เหี้ยไม่รอดจริง
Tag, you're dead.
เอ้ย นายตายแล้วอะเธออยู่นั่นแล้วนายก็ตายแล้ว ทำอะไรทำนองนี้นะครับ ไม่มั่นใจว่าแท็บในที่นี้มันจะหมายถึงศัตรู ศัตรูในที่นี้ก็น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้นะครับ ผมเดานะ เพราะว่ามันแปลได้หลายอย่างนะท่านผู้ชม <laughs> ไป เอาสตันไปละ น่าจะเหลือแต่โซนว่างตรงนี้แล้วนะครับ ผมจะเก็บโซนตรงนี้ให้หมดเลย โอ้ย คิดถึงบน PC แม่ บอสตัวที่หนึ่งกับสองไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า โอ้โห ผมขอเปลี่ยนคำพูดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็นตอนนี้เริ่มจะเท่าไหร่แล้วนะครับ รวดเร็วเกิน รวดเร็วเกิน โอ้โห รวดเร็วทันใจ กูไม่อยากคิดภาพเลยว่าบอสด่านสองจะ ไม่ใช่ดิด่านสามจะเป็นไง โอ้ my god เพื่อน ไม่ต้องเรียกกูว่าเพื่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจไปละ let's go โอ้โห warp ใกล้เกิน ใกล้เกินลูกพี่ ใกล้เกิน ไปครับ นี่มันไม่แฟร์เลย ไม่แฟร์เหมือนกันที่เธอ warp ได้ แล้ววิ่งโคตรไว อะจุ๊บอะจุ๊บ โอ้โหหัวเราะโคตรแซบ หัวเราะแซบมาก โอ้โห โคตรใกล้ แล้ว skill reload โคตรนาน โอเคครับท่านผู้ชมผมมอบแล้วในไม่ช้า ผมว่าผมไม่รอดนานไง
You're not very good with children.
นี่นายเลี้ยงเด็กไม่เป็นเหรอ feel ประมาณแบบว่าเราเอาเด็กไม่อยู่เหรออะไรประมาณนี้นะครับ จากสามคำที่เขา ที่ผมแปลเมื่อกี้อะนะ เอาใหม่เก้าอันนะครับ ไม่ได้ rank S ไม่เป็นไร ผมเน้นมีชีวิตรอดให้อยู่จบเกมนะฮะ <laughs> แม่ rank S เดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลังได้นะครับ เพราะว่ามันกลับมาเล่นใหม่ได้ โดยที่เราสามารถใช้ skill ทั้งหมดที่เราได้กลับมาย้อนเล่นด่านหลังได้นะครับ นั่นจะง่ายกว่าเยอะ อุ้ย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 ไม่เห็นกูใช่ไหม อ่า ว่านอนสอนง่ายนะครับ ไม่เห็นไม่เห็น สวยมาก เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งบอกไม่เห็น อันนี้ก็รวดเร็วเกิน อืมไปวะ ไปวะ แม่ แม่ไปวะ คิดว่าเป็นเพื่อนกันซะอีก let's go เอ้าก็ไปปิดอัดหน้าตัวเองทำไมวะยง ว้าย กูปิดอัดหน้ามึงก็ตามกูมาเนาะ โอ้ my god
That's the last of the shards.
นั่นเป็นผลึกชิ้นสุดท้ายวะนะ ฟาก
I haven't laughed that hard since I was a little girl.
<laughs> ฉันไม่ ได้หัวเราะหนักขนาดนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะรู้เปล่า โอเค ขอบคุณที่บอก
That's the last of the shards.
มา
Now get to the ring piece before Agatha gets you.
นั่นเป็น ชิ้นส่วน สุดท้ายนะครับ รีบไปเอาแหวนเร็วก่อน agatha จะมาฆ่านายนะ
I won't let you.
นายไม่มีทางกลับไปเอาแหวนได้หรอก เพราะฉันจะไม่ปล่อยนายไป
Fine.
อ่า ไม่เป็นไรนะ <laughs> โทษทีนะ ไปวะ เรียบร้อย Let's go
I welcome
ฉันอุตส่าห์ต้อนรับนายอย่างดี พยายามทำดีด้วยแล้ว แต่นายกลับไม่สนใจมันเลยอ่ะ
You don't want to be my
นายไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับฉันใช่ไหม นายแค่ต้องการเข้ามาขโมยของของฉัน ก็ผลึกนั่นแหละครับที่เอามาขโมย นายมัน ไอ้เหี้ย โอ้โทษที <laughs> แหมไอ้ชั่วนะครับอ่า
Now you're in trouble.
ตอนนี้นายมีปัญหาใหญ่แล้วอะ นายทำให้พ่อฉันโมโหแล้วรู้ไหม อ้าวทำให้พ่อโมโหเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ เส้นทางของแกมันได้จบลงแล้วเจ้ามนุษย์ เอาของของฉันคืนมาซะเจ้ามนุษย์ ส่งมันมาแล้วฉันสัญญาว่าจะฆ่านายแบบไม่ต้องให้นายเจ็บปวด
You fool! You triggered
ไม่ดีไปว่าไหมนายทำให้เขาโมโหนะไอ้โง่
No shortcut.
โอ้ my god ไม่มีทางไปโดนดัก
Agatha wants to play
agatha อยากเล่นเป็นหมอนะแต่เสียดายนะที่เธอไม่มียาสลบให้นายนะ
Too bad she's all out of anesthetic.
โอเคมันก็จะบอกให้เราเอาของคืนมันนะครับแล้วเบียดก็จะบ่นเราว่าเราไปปลุกทำให้มันโมโห
Move faster! Malak's here.
นายรีบหนีออกมาเร็วเข้ามาหลักมาที่นี่แล้วอ่ะไอ้นี่ก็คือมาหลักนะครับ เอาประตูเปิดไม่ได้อุ้ยเชียด
Idiot! Do not fail me again.
ไอ้โง่ อย่าทำพลาดอีกนะ ไม่มาทำเองเหรอป้า <laughs> ไปครับเอาใหม่เอาใหม่ แม่ถ้าจำไม่ผิดมันต้องเดินขึ้นไปวนด้านบนก่อนนะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วก็เลยลืมๆไปหน่อย
Move faster!
Try to
แม่ วิ่งหนีอย่างนั้นเหรออ่าก็เป็นการพยายามที่ดีนี่อุ้ยเชี่ย
A lot.
โอ้โหพี่ก็เล่นดักเยอะด้วยเอ้าไอ้กำแพงอันนี้มันผ่านได้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย
It'll only hurt.
เหมือนตอนผมเล่นบน PC เหมือนมันจะตันนะครับแต่ว่าอันนี้มานี้มันระเบิดอะ ไปละเอ้า จะไปไหนเหรอ
You! You'll never escape!
แก แกแกไม่มีวันหนีไปได้หรอกฉันจะไม่มีวันให้แกเอาเพื่อนของฉันไปหมดหรอกนะ อ้าวเพื่อนของนางก็น่าจะเป็นโซชาที่เราเก็บมานะครับ โอ้โหสะสมของแปลก อ้าวนี่ไง ไม่ปล่อยจริงๆนะครับช้างศึกกัดไม่ปล่อย โอเคถ้าจำไม่ผิดเราต้องวิ่งวนๆหน่อยนะครับตรงนี้ อ้าวอ้าวหัวเราะชอบใจด้วย ว้ายว้ามาใกล้เกิน อุ้ยอุ้ยใกล้ไปละใกล้ไปละใกล้ไปละอันนี้ใกล้จริง <laughs> อันนี้ใกล้จริงอันนี้ใกล้จริง ไปดีกว่า อย่าอย่าใกล้เกินไปวะหนอง โอเคครับ โอเค skill cooldown อีกนานไว้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไวแล้วไวแล้ว อย่าโอ้โหวิ่งโคตรไวเลยแต่เราวิ่งไวกว่าเสียใจด้วยน้อง <laughs> เหมือนแกล้งเด็กไหมฮะ แล้วบนเวทีก็คือมาหลักก็กำลังอุ้ย
Agatha wants to play doctor.
เออ agatha อยากเล่นเป็นหมออ่ะแต่เธอไม่มียาสลบให้มึงนะโอเคเปล่า ตามนั้นนะครับ คือมันมีรัศมีการระเบิดสินะโอเคโอเคโอเค เมื่อกี้พลาดนะครับเมื่อกี้พลาดยอมรับเลยว่าพลาดจริงๆผมจะมายืนอยู่แถวๆมุมแล้วกันถ้านางมาไล่ก็จะได้แบบวิ่งหนีได้ทันนะครับ อ่านี่ไงมาละ ไปแล้วจ้า ว้ายเมื่อกี้ติดนะครับเกือบไปละ แต่แอบเล่นยากอยู่นะ ในมือถือมันมีให้กดเป็น skill เลยนะครับท่านผู้ชม ผมแอบไปเล่นมาแล้วแต่ว่าเสียดายมันไม่มีแบบว่าบริการ save cloud นะครับ อย่างที่ผมบอกไป ถ้าเล่นจบแล้วแล้วเผลอลบเกมก็คือ save ไปหมดเลยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผม refund มาซื้อบนคอมนะฮะ โอเควิ่งวนซะหน่อย ว้ายไอประตูพอท่อนี่ใหม่กะ โอเคจำไว้ว่าอย่าไปใกล้นะครับเดี๋ยวมันตูม อ่ะปล่อยน้องหัวต่อไปนะครับเว้ย อุ้ยอ๋อ แค่เดินเข้าไปใกล้มันก็อ๋อ
You're not very good with children, are you?
นี่นายเอาเด็กไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยอืม โทษทีครับท่านผู้ชมเมื่อกี้พลาดจริง <laughs> ผมนึกว่าแรงระเบิดมันจะไม่ถึงอะ แม่อะไรที่คาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นนะครับ โอเคปล่อยนางปล่อยน้องต่อไป <laughs> เราเราเดินวนอยู่ที่ของเราดีกว่านะฮะ ปล่อยน้องต่อไป เฮ้ยมาใกล้เกินไปแล้ว Let's go อย่าอีหนูลูก โอเค ใกล้ชิดสนิทแนบเนื้อ แต่ว่าพูดตรงนะครับผมชอบโมเดลที่เป็นสองบิตมากเลยอะทุกตัวมันดูน่ารักมากอะ <laughs> ดูมาหลักสิมาหนักมาหลักแบบโคตรน่ารักอะ <laughs> แม่อยากได้เป็น figure เลย โอเคครับอ้าวพอท่อมาแล้ว ฮะพังก่อน อย่าให้มันมีเยอะๆนะครับ แม่ตัวขัดความเจริญของเรา จวบอ่าโอเคเป็นระยะจริงๆด้วย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่น่ามีอะไรมาก อืม อันนี้ก็ขี้ตามจังเลย ตามจิกอยู่นั่นแหละจิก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 อยู่นั่นแหละโอเค แหมรู้นะจะร้องเพลงอะไร <laughs> Come on man อุ้ยวาร์ปต่อหน้าต่อตาว้าย โอ้โหรวดเร็วทันใจ อย่า อย่าไม่เอา โอเค skill มาละหนีสิจะรอไปฮะ โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะ ไป เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้เกือบละ แต่บนคอมตอนที่ผมเล่นล่าสุดเหมือนมันแค่เอามาบังเฉยๆนะครับมันไม่ระเบิด หรือว่าเขาอัปเดตใหม่ อันนี้ไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยใกล้ไปละ skill ก็ cooldown อีก มาละ โอเคครบยังเนี่ยนานแล้วนะ นานมากเลยนะเนี่ย โคตรนาน โอ้นานจริงท่านผู้ชม กี่นาทีวะเนี่ยว้ายใกล้ไปแล้ว ไม่เอาหน้าไม่อยากไปเริ่มใหม่ โอเค skill วิ่งมาฮะ น่าจบได้ไหมโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอเคโชคดีนะครับเมื่อกี้ skill วิ่งมาพอดี ใกล้ไปละ อ่ะปล่อยนางฮิฮิฮิฮ่าฮ่าไปต่อไปนะครับ โอ้โหโอ้โหใกล้ชิดระดับ surround โอเค skill วิ่งมาพอดี จบยัง โอ้โหยังไม่จบอีก มันกี่ wave อะเนี่ย นานเอาเรื่อง ยังไงเนาะ ว้ายตามมาแล้ว อย่า อย่าตุยตูดฉัน <laughs> มาดูท่าเดินแบบน่ารักมาก ประตูเปิดวะ บีเอส ออกไปจากห้องฉัน อ้าว พวกมึงแม่งขี้โกง โกงอะไรเขาเรียกว่าเหลี่ยมเวสโก ไปละไม่อยู่วะจ้า <laughs> ไม่เบียดออกจากห้องแต่ไม่ไล่เบานะ อ่าเว้นไปสิบสามนาทีนะครับแต่ทำไมรู้สึกมันนานจัง น่าจะเป็นเพราะมันไม่นับเวลาตายหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับ อ่า เป็นเวลสามเรียบร้อย เธอดูอายุเกือบจะเท่ากันเลยอะ ความทรงจำที่ตามมาหลอกหลอนฉัน เหมือนจะอายุเท่ากับลูกสาวอย่างนี้เหรอ ไม่รู้นะครับ เกมไม่ได้เฉลย แต่ว่าคุณสามารถไปดูคลิป chapter หลังๆ chapter สอง chapter สาม ที่ผมเล่นบน PC ได้นะครับ ฉันจะก้าวต่อไป ฉันก็แค่ต้องเอาชีวิตรอด ให้ได้นานกว่านี้ อืม ก้าวต่อไป คุณย่าเคยบอกเอาไว้ เอ้ย ไม่ใช่คาบุโตะ
Two down,
<laughs> ตอนนี้ก็ได้มาสองชิ้นแล้วนะ
seven more to go.
เหลืออีกเจ็ดชิ้น
Want to try for another?
อยากจะลองอีกครั้งไหมล่ะ อ้ายเจ็บคอครับท่านผู้ชม <laughs> เจ็บคอจัด ต้องทำเสียงผู้หญิงด้วยนะ <laughs> โอเคครับ เอาไว้สำหรับ part นี้ ก็ โอ้โห ยี่สิบนาทีไปเหรอ Oh my god skill ต่อไปวันน่าจะได้ skill warp นะครับ โอเค ตอนนี้เรามีอยู่สี่แต้ม อืม โอเคครับ เอาไปสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่น chapter ละหนึ่งต่อไม่ใช่ดิหนึ่งตัวต่อหนึ่งตอนนะครับ ก็เอาไว้สำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอจากไปเพียงแค่ผมไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย มันไม่เต้นวะ เต้นดิ เออ ตรงนี้สิ <laughs> ถ้ายืนเฉยๆมันจะเต้นนะครับ โอเค ไปครับ บ๊ายบาย